ราวเมื่อปี 2540 นะคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนยิงแหกด่านตำรวจสภ.ปากเกร็ด
แต่วันนั้นเนี่ยเจ้าพลก็ใส่หมวกพอเราเรียกปุ๊บยิงเลย แกยิงปืนขึ้นฟ้าเลยพอขึ้นมาจากเรือได้แกยิงป้อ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 งเลยหัวกระสุนอยู่ในมือหลวงพ่อ
ราวเมื่อปี 2540 นะคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนยิงแหกด่านตำรวจสภ.ปากเกร็ดเข้าสู่กระบวนการไล่ล่า 1 ตำรวจที่จับกุมคนร้ายนะครับอยู่กับเราแล้วผู้กำกับครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไงครับ
เมื่อ 2540 นะฮะพอดีตอนนั้นรับราชการอยู่ที่เป็นสารวัตรสืบภาคหนึ่งอยู่ วันนั้นประมาณสัก2 ทุ่มเศษเจ้าหน้าที่ตำรวจปากเกร็ดเขาก็ตั้งด่านกัน
ครับ
ตั้งด่านเสร็จแล้วก็มีรถอยู่คันหนึ่ง พยายามตำรวจเขาก็พยายามที่จะให้เข้าซอง เพื่อจะทำการขอตรวจ เจ้านี่ไอ้รถคันนี้ก็ไม่เข้าแหกเลย โดยใช้ปืนอาวุธปืนเป็นปืนสั้นนะฮะยิงก็โดนเจ้าที่ตำรวจด้วยแล้วก็แหกด่านหนีขึ้นมาได้ ทีนี้เขาก็มันเป็นการรายงานขึ้นมาตามหน่วยเหนือขึ้นมาอีก ทางเราสืบภาคหนึ่งก็พอดีผมเป็นสารวัตรงาน3ควบรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องคดีอุกฉกรรจ์ ของภาคหนึ่งอยู่นะฮะ เมื่อเราทราบนั้น ปุ๊บเราก็หาข่าวก็คือหาจากสายหาจากพรรคพวกเราเข้ามา ทิศทางตามทิศทางคนร้ายที่หลบหนีก็ทราบว่าคนร้ายเนี่ย เข้ามา หลบซ่อนอยู่ที่ แถวแถวคลองหลวงครับแล้วแถวคลอง6คลอง7คลอง8เดี๋ยวแถวขึ้นกับสภ.คลอง5นะฮะเราก็ จนทราบมาว่า คนร้ายเนี่ยชื่อในนับมันหนัก
ครับ
นะหลบหนีขึ้นมากับพวก2คน หลบหนีขึ้นมาอยู่กับ พวกชื่อในพลมือแปร บ้านที่ ฉายาพลมือแปร
คนมือแปร
อ ยู่ที่คลอง7แล้วเราก็ตามไปดูที่บ้านปรากฏว่าหลบหนีขึ้นไปอีกแล้วหนีจากคลอง7ขึ้นไปก็ไปเข้ามาพื้นที่ อำเภออุทัยแถวบ้านหนองน้ำส้ม
ครับ
นะฮะ เราก็ตามต่อไปอีก ย้อนประวัติหน่อยเพราะคนที่ชื่อพลมือแปรนี่ก็ประวัติแถวบ้านก็ไม่เบาอะนะ
ครับ
ก็ชอบก่อคดีเล็ก อะไรต่ออะไรมาตลอดเลย
ก็คือลักเล็กขโมยน้อยนู่นนี่นั่นอยู่ในหมู่บ้าน
เข้าไปตรงไหนถ้ากูออกมาแล้ว
ครับ
ตาม กลวิธีของดาวร้ายก็คือกูรองเท้าแตะข้างหนึ่งกูก็เอาอะนะ <laughs> ติดไม้ติดมือมานะ
ครับ คือไปแล้วต้องมีของมา
นู่นนี่นั่น ต้องมีออกมา
ต้องมีออกมาแน่
ต้องมีออกมาแน่
ครับ
เสร็จแล้วก็เราก็รู้ว่าหนีมาอยู่หนองส้มมาอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านคนนึง ผู้ใหญ่บ้านเราก็ตามขึ้นไปอีกปรากฏว่าหนีอีกพาเจ้านับเนี่ยหนีขึ้นไปอยู่แถวชะอ
อืม
ม
สระบุรี
สระบุรีแก่งคอยนะ ขึ้นไปแก่งคอยพอเราตามขึ้นไปแก่งคอยอีก แก่งคอยก็ลบขึ้นไปอีกได้ข่าวว่าทีนี้พาขึ้นเหนือเลย
อืม
พาขึ้นเหนือเลย พอเราก็ตามไปเหนือตามมาที่จังหวัดสุโขทัยเพราะว่าในพลมือแปรเนี่ยพลมือแปรเนี่ย ไปอยู่ที่สุโขทัย
ครับ
วันนั้นเราก็ไปเฝ้าไปอะไรตอนอะไรรออยู่ ในซอยเนี้ยคาดว่าไอ้พลมือแปรเนี่ยจะเอาเจ้านับมันหนักเขามาหลบซ่อนไว้นะ
ครับ
เช้าเสร็จแล้วเราก็กินข้าวกินอะไรเสร็จตั้งแต่6 โมงแล้วเราก็เดินเกลี่ดูพื้นที่ วันนี้มันมีรถอยู่คัน รถกระบะ
แล้วกระบะ
มาด้า
อืม
เก่าๆนะ
ครับ
เก่าๆเข้ามาแล้วก็ว่าเอ๊ะไอ้รถคันนี้ที่เป็นรถ ที่เจ้าพลมือแปรเขาชอบใช้
ครับ
นะก็เรียก เลย พอเรียกปุ๊บแต่วันนั้นเนี่ยเจ้าพลก็ใส่หมวกหลุบหน้าเขาก็ขับรถพอเราเรียกปุ๊บเขาก็เอากระจกลง
อ๋อครับ
เอ๊ะชื่ออะไรเนี่ย มันก็บอกชื่ออะไรมาด้วยนะแต่ไม่ได้บอกชื่อพลนะ
ครับ
แต่เราสังเกตไงเราสังเกตมือข้างมันแปร
อ๋อ อ๋อก็ต้องก็เห็นได้แล้วว่าเออ
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้นี่มันแปร
ครับ
ไอ้พลใช่ไหมเนี่ย ครับอย่างนี้รับเลย
รับเลย
เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้บอกชื่อนี้
ครับ
ก็สะดุด บอกครับรับแล้ว แล้วโอเคเราก็โบกรถเข้าข้างทางเลยก็ประกบไป พอดีช่วงนั้นน่ะ ก็ไปกับ ตำรวจอีกคนพี่ชูสืบภาพ
ครับ
ก็ขึ้นรถไปบอกให้พาไปที่บ้านที่เรามาพักสิ บ้านญาติอ่ะมันก็พาไปนะแต่เราก็ ระแวงเหมือนกันเนี่ยว่ามันจะพาไปที่บ้านมันจริงหรือเปล่า แต่มันก็ขับตรงเข้าไปเลยนะเข้าไปในบ้านที่มันเช่าอยู่ มันบอกมันไม่เช่าบ้านอยู่ที่นี่กับลูกเขย แล้วก็ มีคนอื่นด้วยหรือเปล่า มันบอกไม่มี แต่เราก็ไม่เชื่อ เราไม่เชื่อก็พาไป พอไปถึงมันก็ชี้ให้ดูว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยมันมาเช่าอยู่เป็นบ้านสองชั้น
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ บุกเข้าไปในบ้านเลย บุกขึ้นไปในบ้านข้างบนเสียงเอ๊ะอะเอ๊ะอะคุ้มข้างคือข้านเห็นไหมเราก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเลย ไงขึ้นไปดูหน้าต่าง ไอ้คนมันกำลังจะโดดนะ พี่ชูก็ไวอยู่แล้ว พี่ชู พอเงยพอพ้นไอ้บันไดแล้วมันจะมีบันไดขึ้นไปบนชั้นสองใช่ไหมพอเลยบันไดปุ๊บไอ้นั่นยิงเลยยิงพี่ชูเข้ามาเลย
ครับ อ๋อยิงใส่เปิดทาง
ยิงเปิดทางเพื่อจะหลบหนีแล้วมันก็จะกระโดดหน้าต่าง
อืม ครับ
พี่ชูก็ไว พี่ชูก็ยิงสวนไปเหมือนกัน
ด้วย
ฮะยิงสวนรู้สึกว่าโด
อืม
นหลังอ่ะมันเอี้ยวตัว
ครับ
จังหวะมันเอี้ยวอ่ะโดนหลังไป เสียงนึกบุ๊ก
เสียงดังได้ดังเลย
ได้ยินเลย
ดังเลย
ผมอยู่ข้างบนบ้านผมยังได้ยินเลยนะ
อ่า
แล้วผมก็วิ่งลงมาข้างล่างเพราะพี่ชูแกก็ไล่กวดขึ้นไปข้างบนนะ
ครับ
ผมก็วิ่งลงมาข้างล่างปรากฏว่ามันจุก
ไปไม่ไหว
วิ่งต่อไม่ได้ปืนเอ๊ะปืนมันร่วงอยู่
ก็แสดงว่า จุกนี่ไม่เข้าหรือว่าเข้าแล้ว
จุกนี่มันอาจจะร่วงมาแล้วมันไปโดนอะไรจุกก็ได้นะ
อ๋อมันตกลงมาจากตกจากบนบ้านเข้ามาอ่ะตก
แต่เลือดไม่มี
อ๋อ
เลือดไม่มีอะไรพี่ชูยังบอกว่ามันโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ยิงขู่กัน
อ๋อก็ยังไม่ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าโดนยิงโดนผู้คนร้ายหรือไม่ยังไง
ไม่รู้ก็นึกว่าไอ้ที่ไปไม่ได้ก็นึกว่ามันโดนยิงทีแรกนะแต่เราสังเกตดูตัวมันแล้วเลือดไม่มี
ครับอืม อ๋อ ไม่มีเลือดเลย
เลือดเลยพี่ชูก็ชะโงกหน้าต่างดูอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
อืม
ไอ้นั่นก็นอนงอหงิกอยู่อย่างนั้นเนี่ยไอ้เราโอ้โหสงสัย
ครับ
แย่แล้ว
ตายแน่
ตายแน่แต่เราก็ไม่เห็นเลือดเลยนะแล้วเข้าไปจับตัวมันได้
ครับ
จับตัวมันเสร็จแล้ว ก็ดูทั่วตัวเลย ไม่มีเลือด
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 ไม่มีรอยเข้า
ไม่มีอะไรเลยเสื้อผ้ามันก็ปกตินะ
ครับ
เสร็จแล้วมันบอก มันโดนอะไรไม่รู้ข้างหลัง
อ๋อ
ที่ไหปลาร้าเนี่ย นะ
ไม่คิดว่าโดนยิง
มันก็ไม่คิดว่าโดนยิงเพราะว่าตอนนั้นมันกำลังไอ้นั่นอยู่ไง
อ๋อกำลังชุลมุนชุลเก
ชุลมุนชุลเกอยู่มันก็โดดหนีด้วยยิงด้วยนะ
ครับ อืม
มันก็ยิงด้วยเสร็จแล้ว เราก็พยายามดูที่ตัวมันอะมันก็โอเคเราไม่มีปืนแล้วส่วนการที่เราจะหาปืนมันก็เอาไว้ที่หลังเพราะเราก็ คุมตัวมันได้แล้ว
ครับ
ปรากฏว่าเราก็คำตัวค้นตรวจค้นเราก็รีบตรวจค้นตัวเลยมันก็บอกอะไรไม่รู้ข้างหลังผมเจ็บๆอยู่ข้างหลัง ปรากฏว่าอะไรเนี่ยฮะ โอ้โหบวมเป็นกำปั้นเลย
ที่กลางหลัง
ที่สะบักหลังเนี่ยฮะ
อืม
สุดท้ายพอสักพักพี่ชูก็ลงมา ก็มองหน้ากัน
อืม
บอกไอ้สงสัยมันจะถูกยิงเข้าแล้ว
แต่ไม่เข้า
เนี่ย มันยิงไม่เข้า
อืม
บวมเป็นลูกกำปั้นเลยนะเสร็จแล้วก็ดูสร้อยมันดูอะไร มันมีพระหลวงพ่อทองวัดมูลเหล็ก
อ๋อใส่
วัดมูลเหล็กก็มันจะเป็นของหกนะ
ครับ
แต่ ไอ้บ้านมันอยู่ของเจ็ดมันอยู่ใกล้ๆบ้านมันนะ
อืม
ปรากฏว่ามันมีหลวงพ่อทองห้อยอยู่องค์ น่าจะเกิดจากอภินิหาร
ของหลวงพ่อทอง
วัดบุญเหล็ก
ยิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้า
บาดแผลที่ขึ้นข้างหลังเนี่ยเป็นรอยโดนยิงแน่
มันบวมขึ้นมาเฉยๆเลยทีนี้มันโดดหน้าต่างลงไปใช่ไหมฮะมันโดดหน้าต่างมันก็ไม่ได้โดดอะไรมันก็ลง
อืม ครับ
โดดหน้าต่างจากชั้นบนลงมาเนี่ย
อืม ครับก็คือเอาขาลงไม่ได้เอาหลังลงไม่ได้อะไร
มันก็ไม่มีอะไรมันก็พื้นที่ข้างล่างมันก็เป็นดินนะเนาะ
ครับ
มันก็ลง เนี่ย ทีนี้พอเรารู้ว่าเป็นพ่อทองก็รายงานนายให้นายทราบก็ไป ขอเช่ามา ไปขอเช่าหลวงพ่อทองปรากฏว่า พอสักเที่ยงเลยมั้ง คนมันเริ่มรู้ไง
อืม
คนมันเริ่มรู้เราก็คุมตัวตะพลด้วยนะลูกเขยแกมาด้วยเพราะว่าช่วยพาไอ้นับหลบหนีตอนหลังเนี่ย ตะพลแกก็รับสารภาพว่าพาไอ้นับมาหลบหนีมาที่นี่ก่อนแต่ไอ้นับมันไปก่อนแล้ววันหนึ่ง
ครับ อ๋อ ออกหน้าก่อนตำรวจเข้า
ทีนี้ก็คุยกับไอ้คนที่ถูกยิง
ครับ
ไอ้นั่นเขาบอกไม่รู้เหมือนกับ มีไม้อะไรมากระทุ้งข้างหลังมัน
อืม
ปุ๊บใหญ่เลยแล้วมันก็หัวทิ่มลงมาเลย มันก็คาดว่ามันน่าจะถูกยิงนะ
อืม
แต่บวมขึ้นมาเลยแต่เสื้อผ้าก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่มีรอยกระสุน
ไม่มีรอยกระสุนเลยนะ ก็น่าจะเกิดจากตรงนี้เนี่ย
หรือว่า
อภินิหารหลวงพ่อทอง
ก็คือดันลงมาก่อนให้พ้นวิถีกระสุนหล่นลงมาถ้ามันเป็นวิถีกระสุนจริงโดนยิงจริงเนี่ย
ครับ
หนึ่งจะต้องมีรอยเป็นจ้ำแดงๆเล็กๆรอยกระสุนเข้าไปถ้ายิงไม่เข้าจริงใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงเป็นอภินิหารเพราะอาจจะตบลงมาปุ้มฟั่มลงมา
ให้พ้นวิธีกระสุนใช่ไหม
คมกระสุนให้พ้นรอยกระสุน
แต่ก็ดูแล้วนะมันบวมมากอะหนังมันไม่มันถ้าเกิดคนยิงไม่เข้าอาจจะเป็นรูเป็นจ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ บวม ปูน ใช่ครับเป็นจ้ำใช่ครับที่เราเคยเจอกัน
อันนี้มันผิวเรียบนะ
ครับ
อย่าลืมตรงนี้มันเป็นกระดูกอะ
อ๋อ
เป็นกระดูกแล้วเหมือนกับอะไรมาตีเหมือนข้างหลังวัก
ครับ
เนี่ยผม
ถ้าผู้กำกับวิเคราะห์เกิดจากสาเหตุอะไร
ถ้าเกิดจะถูกยิงนะเพราะมันก็โล่งนะหน้าต่างเหมือนเราขึ้นไปยองบนหน้าต่างนะ
อืม
พักไปเนี่ยโอ้โหทิ่มลงไปเลย
ถ้าให้ผมมอง ถ้าเป็นเรื่องอภินิหารของหลวงพ่อที่จะช่วยเหลือคนคนหนึ่ง
ครับ
อาจจะท่านอาจจะผลักลงมาพ้นวิถีกระสุน
ผลักตก ก็มีสิทธิ์
ก็มีโอกาสเนาะ
แต่ทีนี้ไอ้รอยบวมเนี่ยดิ
ครับ
ไอ้รอยบวมเนี่ย
อืม
เพราะว่าหนังมันบวมหนังมันจะตึงใช่ไหม
อ๋อมันบวมเต็มที่
มันบวมเต็มที่เลยเราก็ไม่รู้ว่ามันเข้าตรงหรือเข้านั่นนะ
ครับแต่ก็ไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยแต่บวมขึ้นเห็นเลยเสื้อตรงเลยตอนที่เอาตัวมันมาแล้วนะ
แต่ที่เอามาแล้วเนาะ
เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอภินิหาร
อภินิหารแต่จะอภินิหารยังไงไม่เข้ากับผลักลงมา
กับถ้าผลักลงมามันก็บวมมันเกิดขึ้นจากอะไรอะ
อืม
ใช่ไหม
ก็น่าคิดนะ แต่อภินิหารแน่นอนอยู่แล้วว่า
ก็เป็นปริศนา
หนึ่งหนึ่งยิงไม่เข้าแน่นอน
ใช่
ไม่มีแผลแต่มี รอยบวม
รอยบวมเป็นกระปั้นเลยฮะนั่นแหละ
เท่ากำปั้นเลยนะอืมครับ
ในวงการก็วิ่งหากันโอ้โหหมดเลยมันรู้สึกว่ามีอยู่ประมาณ300องค์เลยมั้ง
ที่วัดอะนะ
ผมยังไม่ทันเลย ที่วัดนะฮะ
หมดเลย
หมดเลย
ข่าวแสดงว่าข่าวไปไวมาก
ข่าวโอ้โหก็ตอนนั้นโทรศัพท์เรามีแล้วเนาะ
ครับ
ก็โทรกันวิ่งกันโอ้โห
หลังจากคนมือแปรถูกจับไป
ครับ
ขบวนการไล่ล่าไอ้นับเป็นไงครับ
ก็ยังมันก็หายไปเลยนะพอเราได้พลเพราะว่ามันหนีจากพลมือแปรข่าวว่าขึ้นไปทางแพร่หรือทางลำปางเนี่ย หลังจากนั้นมาแต่ไอช่วงของผมเนี่ย ช่วงของผมก็ จะขาดแล้วแต่ตอนหลังมาทราบว่าไอ้นับเนี่ยโดนจับได้
ที่
ทางรู้สึกว่าจะแพร่หรือลำปางนะ มีชุดอื่นจับได้ฮะ ก็ถูกจับมา
ส่วนสาเหตุที่เขาต้องแหกด่านหลบหนียิงเปิดทางยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับเขามีคดีอะไรติดตัว
เขามีคดีเยอะนะ ไอ้นับเนี่ย ฉายาดังปากเกร็ดให้แยกปากเกร็ดทุกคนจะรู้จักนะนับหมัดหนักนับหมัดหนัก
นับมันหนักครับผม
เป็นอิสลามอยู่แถวนั้นนะ
อ๋อก็คือ
ก็ก่อคดีตลอดก็กลัวตำรวจไปเจอตัวจริงๆตัวนั้นแล้วอาจจะมีหมายจับค้างเก่าอะไรเนี่ย
ครับ
เขาก็คุมอยู่แถวห้าแยกปากเกร็ดนะจะมีอยู่นั้นกลุ่มอิสลามกลุ่มใหญ่นะ
ครับ
แถวนั้นนะ
ก็มีฉายานับหมัดหนัก
นับมันดักแต่ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อมันนะอะไรเงี้ยเนี่ย
อ๋อ สุดท้ายก็ทางภาคหนึ่งก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้จนไปถูกจับอยู่ที่ทางภาคเหนือ
ตำรวจทางเราเนี่ยขึ้นไปจับตอนนั้นผมย้ายแล้ว
อ๋อ
พวกภาคหนึ่งเราเนี่ยไปจับได้ที่ทางเหนือ
ครับ อ๋อตามไปจับได้อีกทีหนึ่ง แต่ช่วงเขายิงตำรวจก็ไม่มีตำรวจเสียชีวิตเนาะ
ไม่มี
ไม่มีนะครับก็เปิดทาง
ครับ
อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของว่าไปจับนับหมัดหนัก
อ่า
จนไปเจอกับพลมือแปร
อ่า
ก็มีอภินิหารของหลวงพ่อเนาะ
หลวงพ่อทองวัดมูลเหล็กเนี่ยฮะให้เราเห็นได้เราได้
หลวงพ่อทอง
มีความศรัทธาในตัวท่านแต่ตอนนั้นท่านเสียแล้วนะท่านมรณภาพแล้ว
ครับ อ๋อท่านมรณภาพไปแล้ว
ครับ
เห็น ว่ามีอภินิหารอื่นๆของเกจิอาจารย์อย่างหลวงพ่อขัน
อ๋อหลวงพ่อขัน หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบพอดีบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆนะเราก็รู้ประวัติท่านมานานแล้วก็
นะครับ ครับ
พ่อทั้งพ่อทั้งลุงทั้งมีลุงผมเนี่ยเคยบวชเรียนอยู่ที่วัดนกกระจาบ
ครับ
แล้วก็เคย ช่วยเหลือหลวงพ่อขันแต่ทีนี้ ผม เคยได้ยินลูกศิษย์หลวงพ่อขัน ชื่อลุงศรีไพร นะฮะลุงศรีไพรแกเป็นลูกศิษย์วัดอยู่ผมก็เห็นแกสักยันต์ สักพระฉิม เห็นข้างหลังแกว่าคนแก่มาวัดก็ไม่ค่อยได้ใส่เสื้อนะ
ครับ
ใส่นุ่งสโลงก็ผ้ากำม้าพาดไหล่ ผมก็ถามเอ้าลุง ลูกศิษย์หลวงพ่อขันด้วยเหรอเนี่ย แกก็บอกเออ ลูกศิษย์หลวงพ่อขันนะที ดูสิข้างหลังด้วยป่ะบอกใช่เขาเรียกอะไรลุงเนี่ยไอเราก็เห็นเป็นคล้ายๆเป็นรูปเมนนะ
อ่า
เขาเรียกยันพระฉิม
ยันอะไรนะ
ยันพระฉิมฮะ
ยันพระฉิม เป็นลักษณะเป็นไง
มันคล้ายๆกับ เป็นเมรุลอย
อ่า
นึกออกเนาะเป็นเมรุลอยก็มีธงมีอะไรต่ออะไรเนี่ยสังเกตเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมียันบุตรลบ
ครับ
ซึ่งหลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือ
วัดขนาดเหนือ
ลูกศิษย์หลวงพ่อขันเหมือนกัน
อืม
แต่หลวงพ่อขันเนี่ยหลวงพ่อขันก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขวัดประคองมหามเท่า
ครับ
แล้วก็หลวงพ่ออ่ำวัดวงคล้อง
อืม
นะท่านเก่ง
ครับ
เสร็จแล้วก็ถามลุงศรีไพลุงศรีไพเคยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อขันเหรอแล้วลุงศรีไพอายุเท่าไหร่แกก็บอกว่าตั้งแต่แกยังเป็นเนนอยู่เลยแกบวชเนนอยู่ที่วัดนกกระจาบ
อืม
เสร็จแล้วแกก็ว่า ฉันก็บวชเนนอยู่กับหลวงพ่อขัน
อ๋อ
ลุงศรีไพเล่าให้ผมฟังมาสิเป็นยังไงบ้าง วันนั้นเนี่ย หลวงพ่อขันบอกให้แกนะเตรียมของเตรียมแตงโมเตรียมน้ำไว้ว่าเดี๋ยว กรมท่านมาแวะที่นี่นะ
อืม
แล้วก็คอยปฏิบัติด้วย
ครับ
เสร็จแล้ว หลวงพ่อขันท่านก็เดินออกไปหน้าวัด เดินออกไปหน้าวัดแกก็เดินตามหลังหลวงพ่อขันไป ก็มีเรือ พอก็เห็นคนขึ้นมา จากเรือแล้วขึ้นมา สะพาน
สลานะสลาท่าน้ำ
มีราวสะพาน
ครับ
ก่อนถึงศาลาจะมีสะพานนะเนาะ เห็นคนเลยแกเห็นเลยว่าโอ้โห แกยิงปืนขึ้นฟ้าเลยพอขึ้นมาจากเรือได้แกยิงป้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 งเลย
อืม
หลวงพ่อขันท่านก็อยู่เฉยๆก็ยืน ตอนหลังมาทราบว่าเป็นกรมหลวงชุมพร
อืม
พอเดินเข้ามาใกล้ๆพอรู้ว่าเป็นกรมหลวงชุมพรกรมหลวงชุมพรก็ถามหลวงพ่อขันว่า ท่านขันอยู่ไหม
อืม
แกหลวงพ่อขันก็อืมแล้วแกก็แบมือ พ่อขันแกก็แบมือ หัวกระสุนที่ปืนที่ยิง
ที่ยิงไปเหรอ อยู่ในมือหลวงพ่อ
อยู่ในมือหลวงพ่อ
อืม
กรมหลวงชุมพรถึงก็งงเลย
อืม
ไอ้นี่เรื่องจริงเลย <laughs> เดี๋ยวว่าตัดคลิปเอาไอ้นี่เรื่องจริงๆเลยเนี่ย
ครับ เออ
หลวงพ่อขันก็แบมือมาให้ กรมหลวงชุมพรเรียกท่านขัน
อืม
เสร็จแล้ว หลวงพ่อขันก็เชิญขึ้นไปที่กุฏิ
ครับ
นะแล้วก็ บอกลุงทิไพ ลุงทิไพเป็นเนนไปเอาตะโมมาที ไปเอาตะโมแล้วก็เอามีดโต้มาเพราะท่านกรมหลวงมา
ครับ
เหนื่อยๆให้กินตะโมเลย
ให้กินแตงโมก่อน
ปรากฏว่าพอลุงทิไพเอาตะโมมาให้หลวงพ่อขันหลวงพ่อขันแกก็ให้เอาท่านมาเหนื่อย กินก่อน
กินแตงโมก่อน
กินตะโมก่อนแต่ มีดไม่ใช่มีด
ไม่ได้มีดผ่าแตงโมปกติ
ผ่าตะโม <laughs> เป็นมีดโต้อะ
<laughs> เป็นมีดโต้ อืม
ปรากฏว่ากรมหลวงชุมพรผ่าไม่เข้า
อ๋อมีดโต้มันเฉือนไม่ได้นะมันลื่นนะอ๋อ
ผ่าก็ผ่าไม่ได้ฟันก็ฟันไม่เข้า
ครับ
กรมหลวงชุมพรกราบเลย กราบเลยแล้วว่าไงว่ากราบแล้วเรียกหลวงพี่ขัน
อื
ทีแรกผมบอกใช่ไหมว่าท่านขัน
ท่านขัน เรียกท่านขัน
แสดงว่ายังไม่
ยังไม่ได้ให้ความเคารพนับถืออะไรอย่างนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย
เคารพ ใช่ เนี่ย พอนั้นปุ๊บ ผ่าตังโมไม่ได้ กินเถื่อนตังโมกระเทือนไม่เข้ากราบเลยกราบหลวงพ่อขันเลย แล้วก็บอกว่าทีนี้ก็เรียกท่านขันเลย
อืม
แล้วก็ผ่านตังโมได้
ครับ
ลุงศิภัยแกเล่าให้ฟังกันนะ
ที่แรกน่าจะเรียกหลวงพี่ไหม
ไม่เรียกเรียกท่านขัน
เรียกท่านขันมาตลอดเลย
ใช่
ตั้งแต่ขึ้นจากท่าน้ำมาท่านขันท่านขัน
ท่านขันอย่างนั้นเนี่ยท่านขัน
อ๋อ แล้วสุดท้ายต้องมาเรียกอะไรครับ
หลวงพี่ขัน
หลวงพี่ขัน
ก็ศิษย์หลวงพ่อขันท่านก็เป็นศิษย์รุ่นพี่
อ๋อ
เป็นศิษย์หลวงปู่สุข
อ่าอ่าอ่า
หลวงพ่อขันเป็นศิษย์หลวงปู่สุขก็เป็นรุ่นพี่
ครับ
ถึงได้เรียกหลวงพี่ขัน
เรียกหลวงพี่ขันก็เริ่มสนิทชิดเชื้อเข้ามา
เริ่มนั่นแหละเริ่มเคารพนะ
เริ่มสนิทเริ่มเข้าเคารพนะ
เพราะว่าเป็นรุ่นพี่
ครับ
พอ นั่นเสร็จแล้วก็หลวงพ่อขันให้ไปเอาน้ำร้อนมาอีกมั้ง
อืม
ไปเอาน้ำมาใส่กามาก็ให้กินอีก ลุงที่พายแกบอกว่า พอเอากามาตั้งฝากาเต้นปับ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 
น้ำดังเดือด
ปับแบบน้ำเดือดเลยหลวงพ่อขันไอ้ลุงที่พายแกก็งงเลย โอ้โห หลวงพ่อขันไม่เบานะ ถ้าใครรู้ประวัตินะ
ลอง ลองวิชากัน
ลองวิชากันนะ
อืม
กรมหลวงชุมพรตอนนี้ปัจจุบันนี้ยัง มีศาลเลยเนาะ
ครับ
ศาลกรมหลวงชุมพรอยู่ที่หน้าวัดนกเลยนะ
อ่า ครับอ๋อที่บางสะที่บางบานเรานี่นะ
มาสร้างมาอะไรเนี่ย ที่บางบานเนี่ย
อ๋อคือท่านเคยเสด็จมาแล้วก็มาขึ้นที่ท่าน้ำ
ขับขึ้นจะมีสะพานปูนทอดไปที่ท่าน้ำนี่หลวงพ่อขันท่านยังมีนั่นอีกนะ มันจะมีเหรียญอยู่รุ่นหนึ่งตุดมังสาบ
อ่าอรุณตุ้มบางสาบครับ
หลวงพ่อขันท่านจะสร้างเองที่วัดนก
ครับ
เพราะลุงผมเนี่ย ยังไปเอา เศษพระหัก จากวัดเคียดวัดเคียดที่อยู่เหนือวัดธง เอามาเป็น
มวลสารเหรอ
มวลสารนะเป็นเนื้อผสมอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
อันนี้ลุงเล่าให้ฟังนะ ว่าเนี่ยเอามาผสมวัดเคียดก็เก่งอยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้วครับ
เก่ง คงกระพันชาตรีเก่งแล้วก็เอามาอยู่ในเหรียญตุดบังสาบแต่รุ่นอื่นก็ไม่ทราบ ไม่รู้ก็จะมีตุดบังสาบแล้วก็มีขัดสมาธิเพชรเนาะ
ครับ
เนี่ยคนแถวบางบาน อยุธยาเราใครไม่รู้จักหลวงพ่อขันมั้ง
อืม
เนี่ยในประวัติความเป็นมาหลวงพ่อขันแล้ว ก่อนท่านมรณภาพเนี่ย นี่อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งครับอีกปาฏิหาริย์หนึ่ง
อีกปาฏิหาริย์หนึ่งลุงชื้น แต่ชื้นก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อขันเหมือนกัน มีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อขันเอาพระใส่ที่แกหล่อนะ ใส่บาตรไปก็ว่าหลายบาทนะ
ครับ
เอาไปฝังในป่าข้างๆวัดนั่นเนี่ย
อืม
นี่แต่ชื้นนี่ที่ผมก็เคยคุยกับแกนะ นี่แกไม่ค่อยรู้เรื่องนะ หูแกไม่ดี
อืม
ฟังจากคนอื่นพูดว่า หลวงพ่อขันสาบไว้
อ๋อ
แต่ชื้นนี่เดี๋ยวนี้หลวงพ่อขันแพงนะ
ครับ
อีตอนที่อยู่ก็ราคา10,000 กว่าบาทแล้วล่ะ
ใช่
หมื่นแล้ว รู้สึกว่าแต่ชื้นเนี่ย พาคนไปขุด
อ๋อ
หลวงพ่อขันท่านเคยพูดไว้ว่าระวังนะใครมาขุดมาอะไรนะใครขอให้หูหนวกตาบอด
ครับ อ๋อ
แต่ชื้นนี่หูหนวกนะ
หูหนวก
ครับ
โชคดีตาไม่บอด
ตาไม่บอดฮะ
อืม
ผมตอนหลังผมรู้จากลุงที่พายเสร็จก็ไปคุยกับตาชื้นแต่ชื้นฟังรู้เรื่องมั้งไม่รู้เรื่องมั้ง
ก็คือไม่ได้ยินอะไรเลย
อาเอออาเอออาอย่างเดียวเลยเนี่ย ก็ลุงที่พายเล่าฟัง
ก็คือแต่เคยขุดมาก่อนหน้านี้แล้ว
เคย
เคยขุดมาแล้วอ๋อ
พวกลูกศิษย์วัดก็อยากจะ ได้พระมาบูรณะ
อ๋อว่าจะเอามาขายแล้วก็จะอะไรพวกนี้ก็เราไปขุดกัน
วัดวาอะไรต่ออะไรนะ เนี่ย
เจอไหมที่ขุดมาเจอ
ไม่เจอฮะไม่เจอเจดีย์หลังโบสถ์ก็ไม่มี
ไม่เจอ ไม่ได้ของ ไม่ได้ของแถมหูหนวกอีก
หูหนวกอีกแหละแกก็ได้แต่ชี้อะเนาะ
โอ้โห อ่า
ชี
ก็เห็นห้ลวงพ่อเดินไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ป่ะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ชี้เปะปะไปเปะปะมาหลวงพ่อขันท่านสาบไป
แต่ก็ไม่เจอ
ไม่เจอฮะเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เจอนะ ยังไม่มีใครปรากฏได้เลย
มีใครเคยจุดธูปจุดเทียนขอเข้ามาบูชาหลวงพ่อว่าขอให้เจอวัตถุมงคลเหล่านี้จะได้นำมาบูรณะปฏิสังขรณ์มีแต่ก็ไม่ได้
มี ไม่ได้ฮะเขาขนาดถึงเอาเรดาร์มาสำรวจกันเลยนะ
ก็ไม่มีไม่เจอ
ไม่มีฮะไม่ได้
แต่ก็ยืนยันว่าฝังหลวงพ่อไปฝังจริงหลายบาท
เอาไปฝังหลายบาทเนี่ยแต่ชื้นแต่ลุงนิพายบอกว่าแต่ชื้นบอกเขา
ก็แสดงว่าไปกับหลวงพ่อแหละตอนฝัง
<laughs> เจดีย์ข้างหลังก็น่าจะมีนะรู้สึกว่ากรรมการวัดหรือใครเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็พยายามกัน
ไม่เจอ
ไม่เจอฮะเนี่ย ก็ว่า ใส่บาตรอีกเนี่ยใส่บาตรไปฝังก็แต่ชื้นกลางคืน
อืม ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเนาะ
เนี่ย อันนี้ลุงทิพายตอนที่แกยังไม่ตายไอ้ผมก็ยังเด็กๆนะ
ครับ
เด็กๆหนุ่มๆอยู่ ก็เนี่ยแล้วหลวงพ่อขันเพราะว่าทุกคนก็เคารพ นับถือกันทั้งนั้นเลยมันก็เป็นเรื่องจริง
ครับ
ไม่งั้นกรมหลวงชุมพรไม่มาเนี่ย
นั่นแหละดิเนาะเราต้องมาวัดนะมาลองวิชา
ระดับ ลองวิชามันก็มาเรียกหลวงพี่ขันเลย
ครับ เสียที่ว่าแก่ก่อนเลยเป็นเด็กติดยาเกเรเกเร
ยกมือไหว้หวัดดีรองผมกำลังจะผมเลิกแล้วแม่ก็ไปทำงานส่วนมันก็เลี้ยงลูก
ครับ
แล้วลูกก็ตาดำๆพอถึงเวลาตำรวจก็เรียกมาอีกแล้ววันหลังก็อยู่หน้าบ้านเขาอะ
ครับ
ก็ไปขุดขุดขุดมันก็พาผมไปดูด้วยนะ
ครับครับ
พาไปชี้เลยว่าเนี่ยมาขุดตรงนี้ตรงนี้เนี่ยชี้
AYOTHAYA Media International.